สวัสดีค่ะ งานธงทีมวันนี้นะคะ มาจากทีมงานของ Commander City นั่นเองค่ะ โลโก้สวยมากนะคะ โลโก้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือโลโก้ของลูกค้าเองนั่นเองค่ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆ งานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมาก เป็นรูปเป็นรูปช้างน้อยค่ะ เป็นรูปช้างน้อยกำลังขี่รถคลาสสิกอยู่เลย ขี่มอเตอร์ไซค์คลาสสิกนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น sport day นั่นเองค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะสำหรับงานชิ้นงานวันนี้นะคะ สั่งมา เยอะมากๆเลย เยอะมากๆนะคะ แล้วก็คุมโทนมากเลยสำหรับงานนะคะจะเป็นสีกรมค่ะ สีน้ำเงินกลมนะคะ Commander City ค่ะ แล้วก็จะมี อักษรนะคะ มีข้อความที่เป็นสีขาวค่ะ ตัดกับลายเส้นตัดกับพื้นหลังนะคะ ที่เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีใส่โลโก้ค่ะ ใส่โลโก้ ที่ตำแหน่งตรงกลางเลย ชิ้นงานใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็มีข้อความค่ะเป็นกิจกรรมของทางเอ่อทางทีมนั่นเองนะคะ และที่ขาดไม่ได้เรื่องความสวยงามนะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ เราจะมีพู่สวยๆแบบนี้ให้เลยค่ะ นี่ มีการเก็บขอบงานนะคะ เก็บขอบงานให้แบบนี้เลยค่ะ อ่า ประมาณนี้เห็นชัดเลยนี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ความสวยงามนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกชิ้นงานเลย ขาดไม่ได้คือหัวเสานะคะ หัวเสาสวยๆ แข็งๆ โป๊กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีก้านเสาสวยๆ ให้ด้วยนี่ค่ะ แล้วก็มีเชือกนะคะสำหรับใช้งานค่ะ ใช้งานได้จริงทั้งสองด้านเลย ทั้งด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะพอพลิกด้านหลังนะคะ ข้อความก็จะเหมือนกัน อันนี้เราทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้ทั้งหมดนะคะ ยิ่งลูกค้านะคะ มีโลโก้ทีมอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ก่อนสั่งผลิตงานนะคะ เราจะมีการวางแบบให้ลูกค้าดูก่อนว่า ถ้าเป็นแบบงานแบบนี้ชอบไหมนะคะ background แจ้ง background แจ้งโลโก้ แจ้งข้อความแค่นี้จบเลย สามารถสั่งงานได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับงานด่วนนะคะ สักห้าวันแล้วกันค่ะขอเวลาสักห้าวันนะคะ ให้ให้เวลาผลิตงานนิดนึง ให้เวลาวางแบบนิดนึงนะคะ ก็สามารถจัดส่งได้ แต่ถ้าลูกค้าสบายๆไม่ได้รีบนะคะ ก็ทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ เพราะว่าธงที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเรียกว่าธงแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะธงแลกเปลี่ยนอาจจะเอาไปไปแขวนไปติดตั้งในห้องกิจกรรม ห้องฟุตบอลนะคะ ห้องทีมงานนะคะ ได้ทั้งหมดเลย ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ แอท พูสปอร์ตนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมจัดส่งงานให้ลูกค้าก่อนนะคะสำหรับวันนี้น่าจะส่งไปที่บางแสนเลยค่ะ จากทีมงานของคุณนัทบางแสนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ